กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ หุบเขาเขียวขจี มีหมู่บ้านเล็กๆ ที่สงบสุข ชื่อหมู่บ้านมิตรภาพ ซึ่งตั้งอยู่ริมแม่น้ำสายใหญ่ที่เชี่ยวกราก ทางเข้าหมู่บ้านมีเพียงสะพานไม้เก่าๆ ที่ชื่อว่า สะพานแห่งศรัทธา ซึ่งทุกคนใช้สัญจรมานานหลายชั่วอายุคน ผู้นำหมู่บ้านคือท่านผู้เฒ่าปัญญา ซึ่งเป็นที่รักและเคารพ ท่านมีความฝันที่จะสร้างสะพานที่สองที่แข็งแรงกว่าเดิม เพื่อรองรับการค้าขายและความเจริญรุ่งเรืองของหมู่บ้าน การมาถึงของวิกฤต วันหนึ่ง พายุใหญ่ที่ไม่เคยมีมาก่อน พัดถล่มหุบเขา สะพานแห่งศรัทธาถูกกระแสน้ำอันบ้าคลั่ง พัดทำลายลงอย่างสิ้นเชิง ทำให้หมู่บ้านถูกตัดขาดจากโลกภายนอก ทุกคนตื่นตระหนก เพราะเสบียงเริ่มร่อยหรอ และมีชาวบ้านหลายคนที่ป่วยหนัก และต้องได้รับยารักษาจากอีกฝั่งแม่น้ำ ท่ามกลางความสิ้นหวัง มีคนงานก่อสร้างสะพานสองกลุ่มกำลังเร่งสร้างสะพานที่สองอยู่ แต่ละกลุ่มทำงานแยกกัน และมีวัสดุที่แตกต่างกัน กลุ่มของนายช่างมั่นคง พวกเขาใช้วัสดุที่แข็งแกร่ง ทนทาน แต่ต้องใช้เวลาสร้างอีก 5 วันกว่าจะแล้วเสร็จ กลุ่มของนายช่างรวดเร็ว พวกเขาใช้วัสดุที่เบากว่าและไม่แข็งแรงเท่า แต่จะสร้างเสร็จในเช้าวันรุ่งขึ้น และสามารถข้ามให้ทันที ทางแยกที่เจ็บปวด ท่านผู้เฒ่าปัญญารวมชาวบ้านทุกคนมาประชุมกัน สถานการณ์คือ ถ้าเลือกสะพานของนายช่างมั่นคง 5 วัน สะพานจะอยู่ยงคงกระพันตลอดไป แต่ชาวบ้านที่ป่วยหนัก อย่างน้อยสามคน อาจทนพิษไข้ไม่ไหว และเสียชีวิตก่อนที่ยาจะมาถึง ถ้าเลือกสะพานของนายช่างรวดเร็ว 1 วัน ยาจะมาถึงได้ทันเวลา ช่วยชีวิตสามคนนั้นได้แน่นอน แต่สะพานจะเปราะบางมาก อาจจะใช้งานได้ไม่นาน และเสี่ยงต่อการพังทลายในอนาคต อาจจะต้องปิดหมู่บ้านเพื่อซ่อมแซมใหญ่ในภายหลัง ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อคนจำนวนมากในระยะยาว ชาวบ้านแตกออกเป็นสองฝ่าย ฝ่ายที่ต้องการความเร็วกล่าวว่า พวกเราต้องช่วยคนที่กำลังจะตายในวันนี้ ชีวิตสามชีวิตมีค่ามากกว่าความเสี่ยงในอนาคต ฝ่ายที่ต้องการความมั่นคงกล่าวว่า ถ้าสะพานพังในอีกไม่กี่เดือน ทุกคนจะต้องเดือดร้อนหนักกว่าเดิม เราต้องคิดถึงผลประโยชน์สูงสุดของคนทั้งหมู่บ้านในระยะยาว การเสียสละเพียงเล็กน้อย เพื่อผลประโยชน์ที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น เป็นสิ่งที่จำเป็น การตัดสินใจของท่านผู้เฒ่าปัญญา ท่านผู้เฒ่าปัญญานั่งเงียบอยู่ครู่หนึ่ง มองใบหน้าของชาวบ้านแต่ละคน ท่านเข้าใจดีว่านี่ไม่ใช่การเลือกสะพาน แต่เป็นการเลือกหลักการทางศีลธรรมที่หมู่บ้านจะยึดถือ หลักการของผลประโยชน์สูงสุด Utilitarianism เลือกสิ่งที่ให้ผลดีที่สุดแก่คนจำนวนมากที่สุด อาจจะเลือกสะพานมั่นคง เพื่อประโยชน์ระยะยาวของทุกคน แม้จะต้องเสียสามคนในตอนนี้ หลักการของหน้าที่หรือสิทธิ Deontology เลือกสิ่งที่ถูกต้องตามหลักการ โดยไม่คำนึงถึงผลลัพธ์ อาจจะเลือกสะพานรวดเร็ว เพราะการช่วยชีวิตคนที่กำลังจะตาย ถือเป็นหน้าที่อันดับแรก ในที่สุด ท่านผู้เฒ่าปัญญาลุกขึ้นยืน และประกาศการตัดสินใจของท่านด้วยเสียงที่หนักแน่นแต่เศร้าสร้อย บทสรุปที่เป็นไปได้ ท่านผู้เฒ่าปัญญาตัดสินใจเลือกสะพานของนายช่างรวดเร็ว เพื่อช่วยชีวิตทั้งสามคน ท่านกล่าวว่า เราจะไม่มีวันอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขได้เลย หากเราเลือกที่จะยืนมองเพื่อนบ้านของเราตายไปต่อหน้าต่อตา เพื่อแลกกับความสะดวกสบายในอนาคต หน้าที่แรกสุดของเราคือการช่วยเหลือชีวิตที่กำลังจะดับลง สะพานรวดเร็วถูกสร้างเสร็จ ยามาถึงทันเวลา และทั้งสามคนปลอดภัย หลังจากวิกฤตนี้ผ่านไป ชาวบ้านทั้งหมู่บ้านช่วยกันประหยัดและรวบรวมวัสดุ เพื่อค่อยๆ เสริมความแข็งแกร่งให้กับสะพานที่สองทีละน้อย ในขณะที่ยังใช้มันอยู่ พวกเขาไม่เพียงแต่มีสะพานที่ช่วยชีวิตคนเท่านั้น แต่ยังได้เรียนรู้ที่จะรับผิดชอบต่อการตัดสินใจของตนเอง และทำงานร่วมกันเพื่อรักษาผลประโยชน์ของทุกคนเอาไว้ และนั่นคือเรื่องราวของหมู่บ้านมิตรภาพ ที่ต้องเผชิญกับทางแยกศีลธรรม ระหว่างผลประโยชน์ระยะยาวของคนส่วนใหญ่ กับความจำเป็นเร่งด่วนในการช่วยชีวิตคนจำนวนน้อยในวันนี้ คุณคิดว่าถ้าคุณเป็นท่านผู้เฒ่าปัญญา คุณจะตัดสินใจเลือกทางไหนครับ?